เอาสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ มา เมื่อกี้มาส่งเสื้อเพลาครับ ตอนนี้มาส่งยางครับ <laughs> โอ้ มา มีค่าส่งไหมครับ
400 บาทครับ
มาดวะ400 บาทเท่านั้น เพราะ ยืมเงินค่าส่งเนี่ย เบิดละ ค่าส่ง ค่าส่ง
น้ำเมีย
400 วางหันเบิดแล้ว เข้าไปเบิดแล้ว ค่าส่งบ่ต้องถาม เขาส่งเสื้อเพลาไปเบิดแล้ว อ่ะ นี่ มียางมาครับวันนี้ สั่งยางมาใส่เจ้าสมอนั่นแหละครับ อะไหล่ตอนนี้คือเราเตรียมสเปร์ไว้พร้อมแล้วครับ เตรียมตัวไว้หมดแล้วครับ นี่เสื้อเพลาแหนบครับ เสื้อเพลาแหนบกันชนถ้อยเสียเราเตรียมไว้หมดแล้วครับ เหลือแค่โครงหลังคาครับ เรายังไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับนะ
นอกในรองเรียบร้อย
บื้ย นี่ครับ เฮ้ย มาหับก่อน หับเราก่อน นี่ บิดโตนครับ ใส่เรเดียนไปเลยครับ บิดโตน ก็เป็นยางของทีมงานผมเองครับ ที่ถอดออกครับ ก็เลยเอามาครับ แม่ง ยางงามปะ ใส่ยางหนาเลยครับ <laughs> เป็นยางของทีมงานผมนะครับ เขาถอดออกก็เลย ผมเลยซื้อเอาเลยครับ ส่งเลย มันมี 8 เส้น บ่มีเงิน <laughs> เส้นละ 2,300 นี่ สวยงามเลย
เอาจัดไป
ซื้อไม่ชุดละ 8,500 ได้นี่
ช่างแม่น
อันนี้แค่ 4,000 กว่านึงเนาะ นี่ อ่ะ ผมต้องคืนบิลไหมครับลูกพี่
คืนครับ คืนครับ
อ๋อ คืน อ๋อ นี่เงินทอน
ครับผม เดี๋ยวเซ็นรับ แล้วก็เอาสีโคครับ
แม่น นี่ ยางมาแล้วครับ FC อู้ ดอกแน่นมากครับ นี่ครับ ยางปีอะไรปะ ปี 20 นะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ผมดูก่อน หา พ.ศ.
เสื้อใคร ไหนเสื้อผูกเอาใส่อะไร ผูกไหม
หา พ.ศ. ยางก่อนครับ นี่ครับ ปี 20 ครับ เอ้ย อันนี้ พ.ศ. ยังวะแม่น 21 บ่ เฮ้ย มื้อนี้ปีนี้ พ.ศ. ยังวะ บ่ 20 บ่ 24 21 บ่
2012
โอ้ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมอ่านให้ดูครับ 50/20 ทำเมื่อเดือน 5 นะครับ เดือน 5 ปีที่แล้วครับผม ยางนี้ ก็เขาถอดออกจากยางหน้าครับ เขาถอดออกจากยางหน้า ผมเจอก็เลยทีมงานครับ ซื้อเลยครับ ยางหลังมันก็แบบนี้แหละ 2,300 บ่มีเงินซื้อเด้ ของถูกซื้อหมดครับ ของแพงไม่ซื้อครับ นี่
รถเกี่ยวห้องไหม รถเกี่ยวห้องนะ วัวมันอยู่ผู้เดียวมันมานอน
แม่นึงไปเลยก็ได้ไปเดี๋ยวกูเฮ็ดกับหมู
ก็แล้วหรอ
เดี๋ยว มึงไปเอากระทะมาวะ กระทะของยางนี่ดิก็เอามาแล้วอยู่อูนอกนะ
เอา
กระทะเก่าเอาสลิงมาเบิดเจ้า ฮะ
ได้อย่างเลย
เออ มันมีแนวงัดดิ
โอ้ย
โอ้ยงัดบ่เขาดอกยางเรเดียนน่ะแข็งยังนี่ บ่จะมาเฮ็ดมาพ่นสีไว้ถ้ามาท่านใส่ยางนะมีสีอยู่ นี่ เดี๋ยวเราจะเอากระทะมาใส่ยางครับ เอากระทะมาใส่ยางนี่ โอ้ แต่สวย บอกเลยครับสวยมากครับดู ให้ดูเลยสวยกิ๊กครับ ใส่ยางหน้าได้สบายอ่ะ FC เอาหนวดยังไม่หลุดเลยครับนี่ ดูหนวดยังเหลือเต็มเลยอ่ะ สวยมากครับชอบครับชอบ ราคานี้ไม่เกี่ยงครับราคานี้ เท่าไหร่ยังวะ
โอ้ยเป็นยังไงเสียไหม
แม่งให้มันไปหรือว่าท่านโอ้มันกิ่งเลยอยู่เดี๋ยวกิ่งเอา
ผมบอกดูน้องมิว
เดี๋ยวเราจะเอากระทะมาทำสีครับแล้วก็ใส่ครับ นี่เป็นเรเดียน825ขอบ16นะครับ R210 นะครับผมเป็นเรเดียน Bridgestone นะครับผมยาง Bridgestone นะครับนะ นอกในรองคอ ก็ แจ๋วเลยครับ นี่ สุดยอดครับ เดี๋ยวรอเฮียเอา กระทะมาใส่แป๊บหนึ่งนะครับนะ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้ยางมาแล้วครับ แล้วก็ เฮียไปเอากระทะมาครับใส่รถพ่วงมาเลยนี่ กระทะยางหน้าครับ สวยๆเลยนี่ TSA นะครับผมลูกนี้ จัดไปเอาหมูขัดจังหน่อยดิ นี่ นั่นเอาอะไรมาห้องกันเลย ว่างนี่เอาน้ำขัดจังหน่อยกระดาษทรายปั้นจังหน่อย เดี๋ยวพ่นสีให้ เออนั่นแหละ ห้องมาจ้ะ นั่นแหละ ห้องไรเงาเออ พอ ตั้งได้นี่ได้นี่แหละ ขัดจะ หนาวนี่จังหน่อย เดี๋ยวเราจะทำการขัดนะครับ กระดาษทรายขัดตรงนี้ออกแล้วก็จะพ่นสีครับ เพื่อความสวยงามนะครับนะ นี่ กระทะยัง กระดาษทรายนั่นอยู่ทึ่งมองแผ่นขาดนะทึ่งกระลัง เออ สั่นสูงสุดนะ ทำการขัด กระทะสองลูกนี้สวยนะครับถ้ายังใหม่ๆอยู่เลย ใช้ได้เลยนะนี่ นี่ เฮียหมูก็ทำการขัดครับ ขัดก็ไม่ได้ขัดอะไรมากมายครับเพราะว่ามันขัดแค่ผิวมันเรียบครับ เราก็ทำการพ่น เดี๋ยวดูสีก่อนครับ ไม่รู้ว่าสีเราเหลือหรือเปล่าหรือหมดแล้วครับผมก็ไม่ได้ดูสักทีนะครับ ตั้งแต่หยุดทำ รถ12ล้อมาก็ ไม่ได้ทำอีกเลยครับ หนักครับ นี่ครับชุดสีเหลือไหม นี่แหละเหลือครับหมูนี่ ลงไปครับ เหลือนะครับ นี่ครับสีเราก็พอเหลือนะครับยังพอเหลืออยู่นี่ ก็จะเป็นสี ของล้อแม็กนะครับนี่ดูง่ายๆเลยเงาครับ สีบอลเกล็ดใหญ่นะครับ ใช่สีบอลเกล็ดใหญ่ไม่ได้สีบอลเกล็ดเล็กนะครับ เดี๋ยวจะทำการพ่นตอนนี้แหละนะ FC นะ นี่ครับก็เตรียมไว้ครับเตรียมใส่คู่กับเส้นนี้เลยครับนี่ ทำสีใหม่ครับนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับนะ นี่ก็เตรียมใส่คันนั้นแหละครับก็ประกอบเสร็จ เรียบร้อยครับเราขึ้นอย่างเดียวครับ ขึ้นก็ขันสแลกใส่ต่อแป๊บเบรกต่ออะไรก็เสร็จ นะครับนะบางฝุ่นเตรียมให้เรียบร้อยครับนี่ มันก็จะเป็นทอยเสีย กันชนครับ เลือกใส่ได้เลย แหนบแล้วก็มีครับเสริม แหนบมีเสริมเยอะแยะครับแหนบมีเยอะแยะ นะครับนะก็พร้อมชนนะครับตอนนี้ รอรถอย่างเดียวครับรอรถมาว่ารถจะมาวันไหนครับรถมาวันไหนแล้วก็จัดวันนั้นเลยครับ ก็ แต่งตามตังนะครับผมงบน้อยครับค่อยๆเป็นค่อยไปส่วนมากผมจะเน้นช่วงล่างก่อนครับเน้นพวกเพลาพวกยาง พวกเบรกพวกนี้ครับต้องเน้นให้เต็มระบบครับแหนบอย่างเงี้ย ก็พวกชุด สวยๆงามๆก็ไว้ทีหลังครับไว้ทีหลัง นะครับนะตังเหลือเราก็แต่งไปเรื่อยๆครับนี่อย่างบางฝุ่นก็เนี่ยพื้นเดียวก็ เกือบ 5,000 แล้วครับนี่ 4,900 ครับนี่ พื้นเดียวครับเมตร กว้างเมตร 60นะครับยาวเมตร 8นะครับนี่ ก็เกือบ 5,000 แล้วเอา FC คิดดูอะ แค่นี้ก็หมดไปหลายบาทแล้วครับยางก็ เกือบ 5,000 เหมือนกันรวมส่งก็ 5,000 แล้วครับ เพลาอีก 35,000 ครับนี่ เพลานี้ 35,000 นะครับบอกเลย ของดับเพลิงก็จะราคานี้นะครับแต่ถ้าของธรรมดาก็น่าจะประมาณ 33,000 นะครับแต่ของรถดับเพลิงก็ราคานี้ครับนี่ดู มันจะใหม่เลยนะครับ นี่ เอากระทะก็เสร็จเรียบร้อยครับงานนี้ เอาเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ